إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أصلي وأسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه فمن تبعهم إلى يوم الدين أما بعد يقول حق تبارك وتعالى في محكم الكتاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض พี่น้องผู้ศรัทธามั่นในอัลลอฮ์ทั้งหลายครับอิตตะกิลลาอิตตะกิลลาอิตตะกิลลา จงเกรงกลัวอัลลอฮ์ฟิสซิรวัลอะลัน ทั้งที่ลับและก็ที่เปิดเผย ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรืออยู่หลายคนก็ขอให้เกรงกลัวอัลลอฮ์ เกรงกลัวในหลักการของพระองค์และท่านนั้นจะปลอดภัย พี่น้องครับ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในดุนยาเวลาเนี้ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อินนะกุมแท้จริงพวกท่านทั้งหลายสตัลเกาบะดีอัสเราะห์ หลังจากฉันเนี่ยพี่น้องจะเจอแต่สิ่งที่วุ่นวายสับสนอรมาน ฟิตนะห์มากมายเหลือเกิน ฟัสบิรุท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับ เมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ให้ทำไง อดทนนะ อดทนนะ อดทนจนสุดความสามารถฮัตตาตัลเกานี อัลลอฮุด จนกระทั่ง ท่านจะไปพบเรา ถ้าเราสุนใช้เราอดทน อดทนต่อการทดสอบ อดทนทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังมาประสบกับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็น ฐานะ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องของเรา แกล้งเรารังแกเราทำร้ายเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้อดทน อิสบิรูอิสบิรูอิสบิรู จงอดทนแล้วก็อดทนและอดทน เพราะความอดทนเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าไงอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรินจะอยู่กับผู้ที่อดทนแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะอยู่กับผู้ที่อดทน พี่น้องครับ เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในดุนยา โลกใบนี้ เขาเรียกว่าดุนยา ดุนยาเป็นภาษาอาหรับ ภาษาไทยนะเขาแปลว่าอะไรไหมพี่น้อง เขาแปลว่าใกล้ ดุนยาคือกอรีบุญ คือสิ่งที่ใกล้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันใกล้เราเนี่ยเขาเรียกว่าดุนยาทั้งนั้นนะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว นิ้วชี้คู่กับนิ้วกลางท่านบอกเนี่ยแหละดุนยา มันไม่ได้ห่างไกลกันท่านเลย อยู่แค่นี้เอง พี่น้องมองว่ามันไกลโอ้โหมันนานเหลือเกิน เยอะเหลือเกินนานเหลือเกิน ท่านอิหม่ามกอซาลีได้เขียนไว้ในหนังสืออิฮยาอุลูมุดดีนว่า ได้แบ่งฮักกีกะตุดดุนยา ดุนยาออกดุนยาที่แท้จริงแบ่งออกเป็น3ช่วง ช่วงที่หนึ่งก็เรียกว่าฮายาตุนอาซาลียะ ช่วงที่ว่ามีมาก่อนหน้าเนี่ย พี่น้องทราบไหมว่าอายุดุนยาก่อนหน้านี้กี่ปีแล้วเนี่ย ไม่มีใครรู้ หมื่นปีแสนปี ไม่มีใครรู้อัลลอฮ์เท่านั้นที่ทรงรู้ว่า ฮายาตุนที่มาก่อนหน้าเนี่ยจนกระทั่งมาถึงเราเนี่ยกี่หมื่นกี่แสนปีแล้วไม่มีใครรู้ตั้งแต่นบีอาดัมมาจนถึงเราไม่มีใครรู้ และฮายาตุนที่จะไปจากเนี้ยหลังจากเนี้ย ที่เราจะต้องไปเนี่ยฮายาตุลอาบดียะเนี่ยคือชีวิตที่ตลอดกาลเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้อีกว่า มันจะยาวหรือมันจะสั้นหรือมันจะนานขนาดไหน มีอยู่คำคำหนึ่งในกุรอานที่พูดว่าคอลีดีนะฟีฮาตลอดกาล ถ้ายันนะก็ตลอดกาลถ้ายะฮันนัมก็ตลอดกาลพี่น้องก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะไปทางไหนอยู่ที่ตัวเราอัลเลาะห์ไม่ได้บังคับ อยู่ที่ตัวเรา ส่วนช่วงที่สามเขาเรียกว่าฮายาตุนมุตะวัสซิตอฮายาชีวิตที่อยู่ระหว่างกลางระหว่างอาซารียะกับอาบาดียะก็คือเนี่ยที่เราใช้อยู่ พี่น้องมองลงข้างๆเราเนี่ยข้างๆเราเนี่ยไม่ต้องใครหรอก ที่ได้ยินข่าวว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเนี่ย เป็นประจำเนี่ยอายุขัยของเขาประมาณเท่าไหร่50 60 70นี่ก็คืออยู่ระดับเนี้ยไม่ได้ไกลจากนี่เลย ที่มียาวกว่านี้นะถือว่าอัลลอฮ์ให้กับเรานะ ที่คนอยู่เกิน70ขึ้นไปเนี่ยอัลลอฮ์ให้กับเรา ให้ทบทวนให้มากว่า ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็คือ50 60 70นี่คือชีวิตจริงๆในดุนยามีอยู่แค่เนี้ย มีอยู่แค่นี้เอง เมื่อเรารู้จักดุนยาว่าอายุขัยของมันกาลเวลาของมันแล้วเนี่ย มาดูซิว่าเราพูดยังไงเกี่ยวกับดุนยาแล้วก็พูดยังไงเกี่ยวกับอาคิเราะห์ ในอัลกุรอานได้พูดถึงเรื่องดุนยาไว้ประมาณ500ประมาณ150อายะห์ และเช่นเดียวกันได้พูดถึงเรื่องอาคิเราะห์ไว้ประมาณ150อายะห์ หนึ่งในอายะห์นั้น ที่พูดไว้ถึงเรื่องดุนยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดไว้ว่าดุนยานะพูดถึงเรื่องดุนยาให้เรามานั่งคิดนอนคิดพิจารณาดูซิว่าจริงไหมที่อัลลอฮ์พูดเอาไว้เมื่อ 1,400 กว่าปี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดเอาไว้ว่า เพิ่งรู้ไว้ด้วยว่าดุนยาไม่มีอะไรมากไปกว่าการละเล่น การสนุกสนาน เฮกันไปก็เฮกันมา แล้วก็เพลิดเพลินจริงไหมพี่น้องสำหรับคนที่ไม่มีศาสนา ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้ สนุกสนานเฮกันไปก็เฮกันมา การละเล่น แทงบอล เล่นมวยมีอยู่แค่นี้ชีวิตของคนที่ไม่มีศาสนาแต่พวกเรานั้นไม่ใช่ เราจะต้องไปอีกที่หนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้อีกว่าดุนยานี่ก็คือการแข่งขันกัน ชิงดีชิงเด่นกัน เอาชนะกัน โอ้อวดกัน ใครจะหนากว่ากันใครจะมากกว่ากันอยู่แค่นี้ นี่คือโลกดุนยาสำหรับคนที่ปฏิเสธ จะให้ได้เยอะจะอยู่อีก7ชาติ8ชาติอันก็คือเขาคิดไป แต่จริงๆแล้วนะมีแค่ชาติเดียวก็คือ ดุนยา อารัมบัรซักแล้วก็อาคิเราะห์ จะเชื่อหรือไม่เชื่อคนที่ไม่เชื่อก็มีให้เห็น ลอสแอนเจลิส พี่น้องฟังข่าวเป็นไง เมื่อวานยังนอนเอกเขนกมีความสุข แต่วันนี้กลายเป็นทะเลเพลิงเผา จากคนมหาเศรษฐีพันล้านบ้านปลูกเป็นพันล้านแต่วันนี้ไม่เหลือซากนี่ไง ไม่ต้องไปถามว่าเหตุผลอะไร เพราะความดื้อดึงของคนไง ประวัติศาสตร์มีให้เห็นสมัยเกามุลอาร์ตเกามุลฮูด เกามุลลูด ฟิดเอาอัลลอฮ์ให้เห็นแล้ว แต่มนุษย์เราก็ยังดื้อดึงอยู่เพราะเป็นอุปนิสัยของมนุษย์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าไงครับดุนยาไม่มีอะไรมากกว่าอะไร แข่งขันกันในเรื่องทรัพย์สิน แข่งขันในเรื่องเครื่องประดับ ใครจะมีมากกว่ากัน ใครจะรวยกว่ากันเท่านั้นแหละ โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ได้มานั้นมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอาธรรมเขารังแกเขาหรือว่าได้มาด้วยวิธีการที่ฮาลาล เป็นคำถามที่ต้องถูกถามทั้งนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปรียบเทียบดุนยา เหมือนกับน้ำฝนที่มันตกลงมาเนี่ย ตกลงมาบนพื้นดินเสร็จแล้วมัน เมล็ดพันธุ์เมล็ด อะไรก็แล้วแต่มันก็จะงอกเงยด้วยกับน้ำฝน เจ้าของนั้นดีอกดีใจ เหมือนกับเราได้สิ่งใดมาจะเป็นเงินทองหรืออะไรมาโอ้โหดีอกดีใจจนเกินหน้าเกินตา ไม่รู้ว่าได้มายังไงก็แล้วแต่โอ้โหมันสุดๆนี่คือมนุษย์ พอใจดีใจ และสุดท้ายมันก็จากไป ครอบครองบ้านราคาพันล้าน ในเวลาไม่กี่นาที ไฟที่อัลลอฮ์ลงโทษลงมาเนี่ยหายไปในพริบตาดีใจอยู่ไม่นานสุดท้ายก็หมดเนื้อหมดตัวไปในที่สุดนี่ก็คือดุนยา อัลลอฮ์ได้เปรียบเปย ต้นไม้ที่กำลังออกดอกออกผลสุดท้ายก็แห้งเหี่ยวกลายเป็นเศษหญ้าเศษผง สุดท้ายก็กลายเป็นฝุ่น นี่คือดุนยามีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราครอบครองมันเนี่ย วันนี้อาจจะเป็นของท่าน สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เป็นของเรา มันต้องกลายเป็นของคนคนอื่น จะเป็นของใครนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกไว้ว่าแต่หลังจากนั้นสิ การลงโทษลงทันของอัลลอฮ์นั้นรุนแรง ไม่สามารถคาดคิดได้สำหรับคนที่ไม่ศรัทธาและก็ ไม่ปฏิบัติคุณงามความดี แต่ในเวลาเดียวกัน คนที่หลงบ้างเผลอบ้าง พลาดบ้าง กลับเนื้อกลับตัวกลับเนื้อกลับตัวทัน อัลลอฮ์ก็มีคุณลักษณะหนึ่งก็คือผู้ทรงเมตตาผู้ทรงให้อภัยกับบ่าวของพระองค์เสมอขออย่างเดียวให้กลับไปหาพระองค์ พวกท่านต้องกลับไปหาจะช้าจะเร็วจะต้องกลับไปหาพระองค์แต่ถ้าเราสำนึกตัวได้ให้รีบกลับไปหาพระองค์ อัลลอฮ์มีคุณลักษณะหนึ่งคือเราะห์มะห์กับอัฟวุนอภัยและก็เมตตา และสุดท้ายอัลลอฮ์ก็บอกว่า ดุนยานั้นไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า การแสวงหาผลประโยชน์ แล้วก็ความสุขเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวเสร็จแล้วก็ต้องจากไป นี่อายะห์หนึ่งอยู่ในสุเราะตุลหะดีษนะครับอัลลอฮ์ได้สาธยายเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่อยู่ในดุนยา พี่น้องนั่งฟังนั่งคิดดูพิจารณาดูมันก็จริงอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาไว้ เราไม่ได้อยู่ในดุนยา ดุนยานั้นคือสิ่งหลอกลวง ให้เราเพลินให้เราสนุก ให้เราอยากอยู่กับดุนยาไม่อยากจะหนีจากดุนยาแต่ ทุกคนนั้นมีอายันของตัวเอง จะช้าจะเร็วนั้นอยู่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเราไว้ว่าอย่าไปจริงจังกับดุนยา ใช้ชีวิต ไปตามสิ่งที่ไปตามความที่อัลลอฮ์กำหนดนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอย่าไปจริงจังกับดุนยาเดี๋ยวมันก็จากเราไป เดี๋ยวเราก็จากมันไปไม่ได้อยู่นานหรอกพี่น้องนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอายุไขของประชาชาตินบีมุฮัมมัดนะอยู่ในราว50 60 70 70อยู่ในแค่เนี้ย ให้กินยาสารพัดยาที่ดียังไงเมื่อเวลาถึงเวลา มาลิกะตุลมุตก็มาตามคำสั่งแล้วก็เรียกกลับ ทุกคนนะครับผมก็เหมือนกับท่านท่านก็เหมือนกับผมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอุซฮุดฟิดดุนยายูฮิบบุกัลลอฮ์ จงสมถะในชีวิต จงใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง จงอยู่ในกรอบของศาสนานะครับ ถ้าพี่น้องทำได้อย่างนี้แล้วก็อัลลอฮ์จะรักท่าน ถ้าอัลลอฮ์รักท่านเมื่อไหร่แล้วก็พี่น้อง อัลลอฮ์จะบอกยิบรีน ยิบรีนฉันรักนายคนนั้นฉันรักนายคนนี้ยิบรีนก็บอกกับชาวฟ้าทั้งหมดเลยว่าอัลลอฮ์น่ะรักคนคนคนนั้นรักคนคนนี้เสร็จแล้วมาเลกาที่อยู่บนฟากฟ้าก็จะบอกมาเลกาที่อยู่บนพื้นแผ่นดินว่าอัลลอฮ์รักคนนั้นอัลลอฮ์รักคนนี้ เราจะทำยังไงให้อัลลอฮ์รักอยู่ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตอย่างสมถะสมถะในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่ว่า ใช้ชีวิตแบบว่า หมดไอ้สะเงาะสะแงะใช้ชีวิตแบบว่า ประหยัดซะจนสุดๆไม่ใช่ islam ไม่ใช่ถึงขั้นนั้น islam บอกว่าอัลลอฮ์บอกว่ากูรู้วะสุรบูวะลาตุสริฟูกินดื่มอย่าสุรุ่ยสุร่าย ให้กินของที่ดีๆฮาลาลันตอยยิมันกินของที่ดีๆกินไปแต่อย่าสุรุ่ยสุร่ายกินทิ้งกินขว้าง สั่งมาซะเยอะแยะทิ้ง อันนี้แหละบาป บาปแน่ๆเพราะฉะนั้นสมถะในที่นี้คือกินใช้ชีวิต แต่อย่าสุรุ่ยสุร่ายในการใช้ นะครับพี่น้องครับ ท่านอบูฮุไรเราะห์ซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ฉายาท่านคือวีอาอุลอิลม ภาชนะแห่งวิชาการอุลามะบอกว่าท่านคือทะเลของวิชาการ นะครับ ก่อนตายท่านล้มเจ็บลง ก่อนตายท่านล้มเจ็บลง ป่วย ลูกก็มาเยี่ยม ลูกก็ถามพ่อว่าพ่อ พ่อคิดอะไรหรือวิตกอะไรหรือเครียดอะไรหรือ พ่อก็บอกลูกว่าลูกเอ้ยพ่อไม่ได้ห่วงลูกหรอก ในการใช้ชีวิตในดุนยาน่ะไม่ได้ห่วงเลยเพราะลูกเก่งรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่พ่อห่วงพวกเราว่าเวลาอันยาวไกลที่เราจะไปเนี่ยที่จะไปต่อไปเนี่ย ไม่รู้กำหนดเวลาว่ากี่เดือนกี่ปี ยาวไกลขนาดไหน แต่เสบียงที่เราจะเอาไปด้วยนะมันน้อยนิดเหลือเกิน มันมีแค่นิดหน่อยเท่านั้นบางคนบอกโอ้โหฉันทำมาตั้งตลอด แต่เวลาระยะทางที่จะไปเนี่ยกับเสบียงที่ทำไว้เนี่ยมันน้อยนิด เหลือเกินเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้เยอะทำให้ได้เยอะทำให้ได้เยอะเกี่ยวกับเสบียงเราไม่รู้ว่าเสบียงของเรานะมันล่อยหลอระหว่างทางได้ยังไง ไปทำอะไรเอาไว้เนี่ยไปถึงวันนั้นสูญเปล่าไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นทำไปเยอะเยอะๆหน่อยเสบียงของอัลลอฮ์เสบียงของเราทำไปให้เยอะๆหน่อย นะครับพี่น้อง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเกี่ยวกับเวลาของดุนยาว่ากุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีมันเอาอาบิรุสบิน จงใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาเหมือนกับท่านเป็นคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าในที่นี้ก็คือแขกที่มาเยือนเนี่ยเขาก็มาอยู่แค่ชั่วขณะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงวันเสร็จแล้วเขาก็กลับบ้านแขกที่มาเยือนเราน่ะไม่มีใครมาอยู่กับเราตลอดหรอกเพราะเขาไม่ใช่ลูกเขาไม่ใช่เมียเขาไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวเขาเป็นคนมาเยี่ยม นบีบอกจงใช้ชีวิตเหมือนกับคนแปลกหน้าเอาอาบิรุสซาบีลหรือว่าคนที่เดินทาง ท่านเดินทางไปอย่างมากก็3 วัน 4 วันเดี๋ยวเสร็จแล้วก็กลับนบีบอกให้เราใช้ชีวิตอย่างนั้นคือใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่ใช้ชีวิตกับคนไม่มีศาสนา คนไม่มีศาสนานะเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าโลกหน้าที่จะเกิดขึ้นคนที่เขาไม่ยอมรับศาสนาเขาก็ไม่เชื่อกันโดยเฉพาะคนยุคใหม่คนใหม่ๆเด็กใหม่ๆเนี่ย คือคนเขาไม่ค่อยชอบมีศาสนา พี่น้องก็เอาไปคิดนะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดอีกเกี่ยวกับเรื่องความสุขในดุนยา บางคนบอกโอ้โหฉัน มีทุกอย่างแล้วบ้านหลังเบ้อเร่อเลย2 ชั้น สี่ห้าห้องนอน 3-4 ห้องน้ำ เนื้อที่ในบริเวณไร่2 ไร่ รถ 4-5 คันในบ้าน จะกินอะไรโอ้โหความสุขแหมไม่มีใครเหมือนฉันเลยนบีเปรียบเทียบความสุขในดุนยากับเปรียบเทียบความสุขในอาคิเราะห์ ยังไงครับเหมือนกับเราเอาน้ำนิ้วเนี่ยจุ่มเข้าไปในแก้วน้ำเนี่ย แล้วดึงขึ้นมาเนี่ย จะมีน้ำติดที่นิ้ว ไอ้หยดน้ำที่หยดติ๋ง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 เนี่ยอันนั้นแหละคือความสุขที่พี่น้อง กำลังครอบครองมันอยู่แต่ความสุขที่อัลลอฮ์จะตรัสเตรียมให้กับพี่น้องเมื่อไหร่ที่เท้าของท่านเหยียบที่ประตูสวรรค์นั่นแหละครับพี่น้อง โอ้โหไม่ต้องพรรณนาเลยว่า อัลลอฮ์ได้เตรียมอะไรไว้ให้คนเข้าสวรรค์ อัลลอฮ์ได้เตรียมอะไรให้กับคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และประกอบคุณงามความดีแล้วอดทนต่อการถูกทดสอบ การอดทนมีอยู่3อย่าง อดทนในการทำอิบาดะห์ ละหมาดบวชซะกาตซะดะกอฮ์ซะกาตทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดีทำยังไงก็แล้วแต่ให้พี่น้องของเรานั้นรักเราให้ได้ จะทำวิธีทางไหนทำให้พี่น้องรักเราให้ได้นี่แหละสุดยอด ถ้าพี่น้องรักเรา อัลลอฮ์รักเรานบีรักเราไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าสวรรค์ทุกประตูถูกเปิดให้พี่น้องแต่ปัญหาปัจจุบันนี้สิ เดินชนกันแล้วก็ไม่มองกันเดิน คุยกันไม่คุยกันไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เอาไปนั่งคิดดู ใครที่สามารถท่านอบูฮุไรเราะห์ ขอกับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ ช่วยขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้กับฉันหน่อยสิ ท่านรอซูลก็ถามว่าต้องการดุอาอะไรหรือเพราะดุอาของนบี อัลลอฮ์ทรงตอบรับ ขอให้อัลลอฮ์รักฉัน ขอให้อัลลอฮ์รักแม่ฉัน ขอให้บรรดามุสลิมีนในยุคท่านและก็ยุคที่หลังจากท่านเนี่ยรักฉัน อบูฮุรอยเราะห์นบีก็ขอดุอาให้ กับอบูฮุรอยเราะห์ ให้อัลลอฮ์รักอบูฮุรอยเราะห์ให้อัลลอฮ์รักแม่ของอบูฮุรอยเราะห์ให้บรรดามุสลิมีนที่อยู่ในยุคท่านและก็จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้รักท่านปัจจุบันนี้พี่น้อง หะดีษ 5,300 กว่าต้น รายงานโดยท่านอบูฮุไรเราะห์อันอบีฮุไรเราะห์อบูฮุไรเราะห์อบาฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลเลาะห์ทรงพอพระทัย เกือบทุกๆไอ้หะดีษถูกรายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ พี่น้องครับนี่นบี นะครับนบีเปรียบเปยนะครับความสุขในดุนยากับความสุขในอาคิเราะห์ วันหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกว่าทุกวันเลยก็ว่าได้ บ้านนบีใครไปทำฮัจญ์ก็ได้เห็น ห้อง ของท่านเล็กขนาดไหน เป็นนบี นอนอยู่กับเสื่อ ตื่นขึ้นมามีรอยเสื่ออยู่ที่หลัง รอยเสื่อ ซอฮาบะห์เห็นยารอซูลุลลอฮ์เอาที่นอนไหมเอาของนิ่มๆไหมท่านจะได้นอนสบายนบีพูดคำว่า ดุนยากับฉันเนี่ยหรือฉันกับดุนยาเนี่ย ฉันสำหรับฉันกับดุนยาเนี่ยเหมือนกับฉันขี่สัตว์ขี่ล่อขี่ลาหรือขี่ม้าเนี่ยเสร็จแล้วไปนั่งพักใต้ต้นไม้ เสร็จแล้วฉันก็จาก ลุกจากต้นไม้ไป ที่เหลืออยู่ก็คือนั่นแหละคือดุนยาก็คือสิ่งที่ท่านพี่น้องเก็บสะสมเอาไว้เนี่ยสุดท้ายก็ตกเป็นของลูกสุดท้ายก็ตกเป็นของ ผู้รับมรดก และไอ้ผู้ที่รับเนี่ยมันคิดถึงเราหรือเปล่าก็ไม่รู้วันที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดต่อไปว่าฮุลวะตุดดุนยาวะมุรตุลอาคิเราะห์วะมุรตุดดุนยาวะฮุลวะตุลอาคิเราะห์ ใครอยากจะได้ความสุขในดุนยาก็เตรียมตัวความทุกข์ในอาคิเราะห์ไว้เถอะ และใครต้องการที่จะความต้องการ ใครที่อดทนเจ็บปวดต่อการทดสอบในดุนยา สุขสบายในอาคิเราะห์อัลลอฮ์เตรียมมาให้แล้ว ก็เลือกเอา ก็เลือกเอา นะครับ พี่น้องครับ ดุนยาดาลุลอามัน วัลอาคิเราะห์ดาลุลญะซาวัลอิกอม ดุนยาโลกที่กำลังใช้ชีวิตอยู่เนี่ยพี่น้อง ท่านยังมีสติสตังอยู่เนี่ย เก็บเกี่ยวความดีให้เยอะๆให้เยอะๆให้มากๆให้มากๆมากๆให้ในบัญชีของพี่น้องเต็มไปด้วยความดีของพี่น้อง ให้บัญชีของพี่น้อยที่อยู่ทางขวามือน่ะเต็มไปด้วยความดีของพี่น้อง พี่น้องออกจากดุนยาไปเมื่อไหร่นั่นแหละครับการตอบแทนเริ่มต้นแล้ว การตอบแทนเริ่มต้นแล้วการลงโทษก็เริ่มต้นแล้ว รู้ได้ไง ครั้งหนึ่งไซนาอุสมาน ยืนไปกับลูกน้องคนใช้คนหนึ่ง ไปยืนอยู่ที่กูโบ เสร็จแล้วร้องไห้น้ำตาไหลเปียกเข่าเลย อุสมานน่ะนบีการันตีว่าเข้าสวรรค์แล้ว ประตูทุกบานเข้าสวรรค์เลยเพราะทำความดีไว้เยอะแยะ ร้องไห้ น้ำตาไหลเปียกคนใช้ได้ถามท่านอุสมานว่าร้องไห้ทำไมหรือ ทำไมถึงท่านร้องไห้ความดีของท่านเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ท่านอุสมานพูดคำกันว่า ดู ที่ที่จะไปอยู่ที่ที่ผมจะไปอยู่พี่น้องทุกคนจะไปอยู่เนี่ยนะพี่น้อง ถ้ามันผ่านไปได้นะ ที่ต่างๆก็จะผ่านไปได้หมด แต่ถ้าหากว่าที่ที่จะไปอยู่เนี่ยไม่ผ่านขึ้นมาแล้วก็นะที่ต่อไปก็เหมือนกับที่ที่ท่านจะเจอด่านแรกนั่นเองเขาบอกกุบอัลกุโบสบ้านหลังแรก เป็นบ้านหลังแรกเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดีเก็บเกี่ยวให้ได้เยอะๆดูอาซิกุลลอฮ์ศอลาวาตนบีบริจาคซักทำอะไรได้ทำพี่น้องมันคือบัญชีของเรา นะครับมันชื่อบัญชีของเราดุนยามันมีขึ้นแล้วก็มีลง ไม่มีใครสุขตลอดละครับมันมีทุกข์มีขึ้นแล้วก็มีลง ตัวอย่างแยะๆในหน้าประวัติศาสตร์ยกตัวอย่างนบียูซุฟ นบียูซุฟเป็นลูกของนบียะโกบ ลูกนบีตำแหน่งสูงเลย เจอพี่น้องอิจฉา ในวัยเด็กจับโยนลงบ่อน้ำ เสร็จแล้วถูกขายเป็นทาส ขุนคลังอียิปต์ซื้อเป็นลูกบุญธรรม ขึ้นมาอีกแล้วลงขึ้นลงแล้วก็ขึ้น ถูกภรรยาขุนคลังปลุกปั้ม ถูกโยนเข้าไปในคุกเป็นสิบสิบปี สุดท้ายออกจากคุกขึ้นมาเป็น ขุนคลังของอียิปต์ นี่ไงชีวิตของดุนยา พี่น้องก็เหมือนกันลองคิดดูสิว่าอัลลอฮ์ให้กับพี่น้องเท่าไหร่ บางครั้งบางคราวมันลงบ้าง ควบลงไปบางครั้งบางคราวมันขึ้นอีกบางครั้งบางคราวมันก็ ลงไปอีกแต่แล้วมันก็ขึ้นอีก มีกวีชาเอตเขา ได้เขียนเอาไว้นะครับดะคอนนัดดุนยาบิลาชัย มาอยู่ในดุนยานะไม่มีอะไรมาเลยนะ วะตะอารอกนาอาลากุลลุชัย ต่อสู้แข่งขันกันชิงดีชิงเด่นกันทุกๆอย่างในดุนยา วะสตุคริยุมินฮาบิลาชัย และท่านก็จะออกจากดุนยา โดยที่ไม่มีอะไรติดตัวไปเลยผ้าขาวสามผืน วะสตุฮาซบุอาลากุลลุชัยและท่านนั้นจะถูกสอบสวนทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้เรานั้นจบชีวิตลงในสภาพที่ว่าจบในสภาพที่ดีแล้วกันอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมอุดอูร็อบบะกุมอินนะฮูฮุวะกอฟูรุรเราะฮีม